สถานีเกษตรหลวงอ่างขางก็ได้ดำเนินการในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพของเกษตรกรครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านไม้ผลพืชผักสตรอเบอรี่แล้วก็ทั้งงานไม้ดอกและก็งานชา ทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าไร่จะเป็นแปลงของผักอินทรีย์เกษตรกรที่เข้าร่วมก็จะเป็นชนเผ่าดาราอั้งโดยเราได้ทำการแบ่งให้กับเกษตรกรจำนวนหนึ่งร้อยรายเนี่ยผลผลิตที่เกษตรกรได้มาเนี่ยเราก็จะนำสู่ตลาดของมูลนิธิโครงการหลวง
พื้นที่นี้ในแต่ก่อนนั้นเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงม้า และก็เป็นที่ป่าเสื่อมโทรมโดยทางมูลนิธิโครงการหลวงได้เกิดแนวคิดว่าจะพัฒนาพื้นที่นี้เป็นพื้นที่การเกษตรและปลูกพืช เพื่อให้เกิดความยั่งยืนดังนั้น ทางศูนย์บริการพัฒนาที่ดินโครงการหลวงก็ได้เข้ามาสนับสนุน โดยการทำมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำโดยการทำขั้นบันไดดิน ที่จะเห็นตรงนี้จะต้องมีการปรับปรุงฟื้นฟูดิน เพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์
ก่อนพื้นที่นี้ที่จะทำมาเป็นขั้นบันไดเนี่ยพัฒนาที่ดินนะครับเราก็จะได้เข้ามาสำรวจในพื้นที่ก่อนโดยนำแฝกเข้ามาปลูกเพื่อป้องกันการพังทลายของดินเวลาเราปลูกพืชเราก็จะเอาใบหญ้าแฝกตรงนี้ทำการเกี่ยวตรงนี้ก็ไปคุมกับแปลงเพื่อป้องกันไม่ให้ความชื้นระเหยตัวนี้เกษตรกรก็มีความเข้าใจเราก็จะมีการรณรงค์การปลูกหญ้าแฝกทุกปีส่วนไหนที่มันมีอายุเสียหายไปเราก็จะทำการปลูกเสริมปลูกซ่อมทุกปีนะครับ
เราใช้หญ้าแฝกมาช่วยเสริมให้มาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำได้ยั่งยืนขึ้นหญ้าแฝกที่ปลูกในพื้นที่นี้ปลูกตามแนวระดับคือแนวของเบนซ์หรือแนวคอนทัวร์เพื่อเสริมประสิทธิภาพให้ขั้นบันไดดินเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น
มูลที่โครงการหลวงเราจะส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรไม่อยากจะให้เกษตรกรออกไปจากพื้นที่ไปทำงานในเมืองเราก็ต้องหาพืชไม่ว่าจะเป็นพวกผักไม้ผลเนี่ยเข้ามาส่งเสริมให้กับเกษตรกรตรงนี้รักษาพื้นที่ตรงนี้ไว้เพื่อความยั่งยืนของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ด้วยและก็มีการให้ความรู้เกษตรกรมั่นใจเลยว่าถ้าโครงการหลวงนำมาส่งเสริมเนี่ยมั่นใจว่าได้ขายทุกต้นเพราะเรามีตลาดรองรับที่แน่นอนอยู่แล้วครับ